แต่ก่อนจะเข้าคลิปครับผม ผมก็ขอขายของซะหน่อยครับผมกับเกรเน่แบรนด์ธัญพืชอร่อยที่เอื้อมถึงได้ ตอนนี้เขามีสินค้าใหม่ครับ กับเกรเน่ plus อัลมอนด์คุกกี้ผสมธัญพืชนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตอัลมอนด์แป้งสาลีไม่ขัดสี สูตรพิเศษ สูตรไม่เติมน้ำตาลครับผม มีด้วยกัน 2 รสชาติ Cranberry White Chocolate Chip และ Cookie and Cream หาซื้อได้แล้ววันนี้ครับ ที่ 7-Eleven ทุกสาขา 20 บาทเท่านั้นครับ และเมื่อซื้อครบ 300 บาทครับ พิเศษสามารถนำไปแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ g r e n e Snack ด้วยครับ ด้วยการนำใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์หรือว่า 7 Delivery ไปแลกได้เลยครับ แต่ถ้าบอกว่าคุณซื้อเกรเน่แล้วมาจากเพจ Light Fury ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากเลยครับแต่อย่าไปบอกพนักงานเซเว่นนะ บอกแอดมินเพจครับผม หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ ส่วนเลนล่างเป็นนากาเจอบีสนะ บีสก็อัพขวานปาใส่นากาไม่ได้แคร์เรื่อง illusion รูบิกก็มี Fade Bolt เคลียร์นากา illusion ได้อีก โดยรวมแล้วเลนที่ผมว่าน่าดูสุดคือเลนบนเว้ย อ่ะหุบแปลบอทกระเนตเจอขวานปาบอทกระเนตสวนเหมือนกัน Fade Bolt ฉีดไปครับผมใส่ขอขวานคมๆ2 วิวุบ ไม่ตายเพราะเมื่อกี้กดขวดยานะ ลงทุนกดขวดยาเพื่อไม่แจกคิว แต่ก็เหมือนตายทั้งเป็น boxi เดินตามครับเพื่อจะ Fade Bolt ทีเดียวสั่งตาย rune น้ำมา2 นาที boxi ก็ได้กำไรอีกเพราะได้ rune น้ำคาริตัดสินใจหุบ แล้วปาบอดกระเด็ดสวนเอามาได้คิดได้ไหม ไม่ตายป่ะแล้วอะไรสติ๊กก๊อก2อ่ะ boxi ได้คิวก่อนว่ะน่าเสียดายมีความพยายามแล้ว TA 2000 เจอ 3 รุม 1 โฮกเข้าไปใส่รอสแปมขวานวูบวูบ TA 2000 ไม่ได้อัพ ulti อ่ะเก็บ point ก็ไม่ได้เก็บ เอา point ลง skill หมดเลยก็เลยไม่มีหลับไว้แก้ครับผมโดน boxi ฉีดไป แล้ว First Blink อารีนาเซอร์ไพรส์อารีนา spear แล้วก็ไม่มี Focus Fire 3 วิน่าเสียดายคาริหุบหลบตัวเอง แต่กลายเป็นเพื่อนอ่ะโดนโฮกเลยครับเพราะจ่ายหุบไปแล้วชิบหายตายคู่ครับผมเมเก้แอบจบฟรีๆ double kill ไป แหหมดเวลารีบวิ่งออกมาเพราะสู้ไม่ได้ ต่อให้ดูดเลือดก็คือโดนลุมกระทืบตายอยู่ดี Scepter มาเรียบร้อยแล้ว item โอ้ เดินเข้ารูนี้มาต้องการอะไรเนี่ย หรือจะเล่นแบบ hard แล้วไป Butterfly เลยก็ได้เหมือนกัน หุบ ไม่มีหุบ อ้าว แล้วโดนก๊อปหุบด้วยจ่าย ulti ทิ้งครับผม เพื่อ slow boxi boxi ออกมาจากหุบโดน power shot Jugger shot combo และเอ้ยโอ้นิชา blink พอดีแล้วก็รูดเข้าไป โดนปลดลิงเคนนะผมจับยก Dragon Tail stun อารีนาครอบต่อนิชาเลยต้องจ่าย BKB TP กลับบ้าน แล้วก็ผมมาตัด creep ตัด creep จานลาคาริโดนจับผม หุบซื้อเวลาไว้ทีม ไม่มีสัญญาณโอ๊ต หุบแล้วไม่โดน damage ก็เลย blink ออกมา blink ออกมาเสร็จปุ๊บ Moonlight แล้ว turnaround ไฟข้างบนด้วย Freezing Field ไถ TA 2000 TA 2000 โดนเวทเกือบตายครับผมตรงนี้ไซจาก BKB แล้วก็รัวกลองใส่โอมา TA 2000 จ่ายหลับ หนีออกมาได้ smoke จนจะหมดเวลาแล้วอุ้ยแล้วมีวอร์ดตรงนี้ไว้ blink มาหุบเซตแล้วก็ Big Clap อารีนาครอบ2 spear arrow combo รูบิกตายเลยครับผม เมกเก้จัดการคาริตรงนี้ Focus Fire รูดใส่แต่ว่าโดน stun แย่แล้วครับวิเลนเจอร์ไม่มี BKB ครับผม แล้วก็โดนจับยกจาก boxi ที่ buyback มาด้วยก็เลยกลายเป็นเสีย noob ไปครับ fight นี้อยู่หน้าบ้านทีม liquid เขาเลย buy สวนเลย แล้วส่งไมเดนกลับมาการบ้านคนไม่ครบนะ ไม่มีกิมเมอร์ไม่มีเพลวิสครับผม liquid 4 คนตัดสินใจเอาจากหลุมโรชานมาก่อนกด smoke และ Moonlight เข้าครับผมทีม quest มี gem อยู่ที่ดากอนไนท์จับนากาได้คนแรกครับผม นากามีหุบเซตจากคาริและสองคนที่จ่าย BKB ไปแล้วพยายามจะเอา atf atf อารีนาล่ะอารีนาหน่วงแบบช้าสุดๆครับผม รอให้ BKB ฝั่งตรงข้ามหมด แล้วก็ spear ผลักออกไปตัวเองขอ reset กลับไปให้ได้ boxi พยายามจี้ atf สุดท้ายแล้วเป็นอารีนาที่สวยงาม แล้วพอโดน burn BKB เสร็จ TA 2000 หลับเซตต่อครับผม เซตปุ๊บแหและ arrow ล่ะ โอมายติด cooldown อยู่ Shackle Shot สวย Focus Fire รูดแล้วก็ arrow combo ไปมี Glimmer ยื้อให้กับนิชาสุดท้ายไม่รอดอยู่ดีครับผม รูบิกทำได้แค่ก๊อป skill มาแล้วก็ช่วยจากระยะด้านนอกเท่านั้น และเป็น triple kill นูบครับผม boxi blink จับยกแหใส่จ่ายโฮครับผมเพื่อเร่ง damage ให้กองมาตีตุ้ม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 จัดการ pick off คาริเจอ atf Hex แล้วก็ Arena Spear เหมือนกัน แต่ว่าพวกเขาเข้าไปรูด support ก่อนรูดใส่ support แต่ว่าวิเลนเจอร์โดน stun ชิบหายครับผมยังรูดไม่ได้ โดนถ่วงโดนมังกรพ่น slow เอาเปลี่ยนมาเอานิชาก็ได้ว่า boxi ถอยไปได้ครับผมตรงนี้ และยัง pick off ใครไม่ได้เลยนะทางด้านของทีม quest นากาจ่ายหลับครับผมโอ้โหหลับได้ 5 ตัวแต่น่าเสียดายไม่มี skill team fight เล่นแล้ว จะยังไงต่อดีครับ คนสั่ง call fight บอก เหมือนกึ่งรับกึ่งสู้เลยว่ะ นากาหนามากด้านบนนี้ครับผม power shot เติมเรื่อยๆ boxi เอาแหของก๊อฟครับผมโยนใส่นากาตัวจริง damage ไม่ค่อยจะมีแล้ว Focus Fire รอบที่ 2 ลูดใส่บีสมาสเตอร์ครับรอบนี้ ลูดใส่ไซโอ แต่ว่าไม่มี BKB ไง โดน Freezing Field ผมเสียจิสไป TA 2000 ใช้ชีสไปแล้ว ลุกขึ้นมาปุ๊บนูบไม่มี BKB ครับผมมีแต่ damage พยายามจะฆ่าอินเซเนียให้ได้ปิด kill อินเซเนียแลกกับชีวิตตัวเองไปส่วนนากากำลังโดนลุมทึงอยู่ตรงนี้Starstorm เติม damage ครับผมแต่โอมายังเก็บใครไม่ได้ใส่โฮเพื่อรีด damage ให้มากที่สุดจาก skill กองของเขา atf pop BKB แล้วตัดสินใจทิ้งเลย
Dire are scanning for enemies. Dire's top barracks are under attack. Dire's top barracks are under attack.
สแปมร่างมังกร ทำ creep แบบนากาเซเรน กระแส creep กำลังไม่ดีนะ รถถังสองคันบ้านๆแต่ว่า คอลเลอร์บอกอย่าไปสนใจบ้าน Focus Fire โอ้ยนิชาบิงเปิดใส่ก่อนแล้ว มิลาน่าตายเลยครับผม ข้อมูลเขาเยอะ มิลาน่าบายกลับมา และ atf โดน control แบบ full control ตัวเปิด team fight ตายครับผม พวกนี้มันรู้เยอะ ข้อมูลมันเยอะ แล้วก๊อปหลับมาได้ครับผม boxi บอกว่าได้หลับมาแล้วรอบหน้าเจอกันนูบโผล่มาแอบแทะเลนบนได้แค่เลนบาร์แหลกแล้วขากลับหลับของก๊อปมาจับนูบครับผม หลับของก๊อปมาปุ๊บปลดลิงเคนจับกระชากจกจกจกเรียบร้อย โอ้ย fight แบบนั้นแล้วมัน fight ยากจริงๆว่ะคือแบบ มันมีอะไรเปิดฟอกเยอะเกินไปอ่ะ
Courier has been killed.
มาสบิงสเตนวิเลนเจอร์จะยอมซื้อ BKB แล้วครับสักที โอ้โหแล้วนูบ แอบมาทำคลิปแอบมาตัดคลิปเจอ boxi หลับอีกแล้วแล้ว BKB ยังไม่มีเลยหลับปุ๊บ เซนที่ปักแล้ว ไม่ยอมซื้อ BKB
Unbelievable! Dire's middle tower is under attack.
สถานะผิดปกติอย่างเยอะและนูบโผล่มา จะแอบแทะบ้านอีกแล้ว โพสไป
Radiant's bottom barracks are under attack.
โดน nerf ครับผมโดน nerf โดน nerf ของเก่าแรงกว่านี้แล้ว boxi บอกไม่เข็ดใช่ไหม
Bottom barracks has fallen.
น้องไม่เข็ดเหรออ๋อรอบนี้มี BKB โอ้ใส่บิงมาแล้วอุ้ย smoke ตัวเองหลุดรีบเดินหาคาริ TP หนี TA 2000 โดนโฮกครับผมจ่าย BKB ไปแล้วแล้ว รอหลับ TP โอเค โดนก๊อปมูลไลท์ไปด้วยนะตรงนี้แอโร่สตันนิชาได้แต่ ATF ต้องการความช่วยเหลือ BKB TP TP โอมาแต่โดนฟอนต์ไบจับก่อนสุดท้ายมีคนตายครับ วอโอ เอาแล้ว ดากไนยืนหม่งบ้านรัวๆเลย แล้วตรงนี้บิงสเปียร์โฟกัสไฟลู damage ใส่แต่ว่า BKB นูบยังไม่หมดยังไปต่อได้ไปอีกไปอีกไปอีกแต่ว่าอ้าวชิบหาย ปิดคิวใส่ไม่ได้ครับตายเองครับผมส่วนตรงนี้ TA 2000 จ่ายหลับไปแล้วแล้วอะไรโอ้ก๊อปไปได้โฟกัสไฟโฟกัสไฟคืออะไรวะ2 skill นั่นน่ะ มันเป็นรูปแบบการก๊อปแบบไหนกัน
Top tower is
เฮ้ย smoke หลุด smoke หลุดบิงหาเจอแล้วครับเจอไมเดนครับโอ้โหแล้วบิงแล้วโดน stun BKB หน่วงไว้เหรอ ATF stun นานมากจ่าย BKB แล้วและพยายามจะเดินออกจาก arena ตัวเองครับผมตรงนี้ spear ผลักศัตรูไปก่อนแต่ boxi ตามจี้ ATF อยู่ TA 2000 เจอ freezing field แบบขยับไม่ได้เลยครับ slow ยาวๆสุดท้ายนากาที่หนังหนาๆก็โดน damage เวทฆ่าไปครับผมตรงนี้ spear ผลักศัตรูออกไปแต่ boxi blink ตามมายกจับต่อแล้วเรียบร้อยครับ GG คอเกมแรกเป็นนั่นทีม Liquid เอาชนะไปก่อน 1-0 ครับผม team fight เกมนี้ให้เครดิต boxi เลยโคตรเดือด